เปิดคลิปเปิดคลิป
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาถ่าย vlog นะคะ วันนี้วันเกิดของพระเอกของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นหน้าขึ้นผม ต่อแป๊บหนึ่งค่ะ ทั้งลุมค่ะ ลุมหนึ่งลุมสองลุมสาม
เจ้าของวันเกิด
เจ้าของวันเกิด3 ทุ่มแล้วจ้า สวยในที่นี้คือต้องสวยนะคะ ไม่ใช่ไปสวย
ว้าว
มาค่ะ
เริ่มเลย
ก่อนจะเอาจริงเรามาซ้อมใหญ่กันก่อน มือไม้สั่น
มือไม้สั่นไปหมดแล้วนะคะ
เจ้าของวันเกิดค่ะ
เวลคัมเลยเหรอ
Welcome ค่ะ ขยับมาหน่อยหน้าเทามาก
หนึ่งสองสาม
ว้าว สวยเลย
เรามันตี
ว้าว Welcome drink
วันนี้ชื่ออะไรคะ
อุ้ยไม่น้ำโค้กเลยเหรอ
เปล่าไงน้ำเปล่า โอ้โหน่ากิน แลบลิ้นค่ะ
ว้าว ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ คนก็พร้อมนะคะ ว้าว พร้อมมาก เจอกันเลยที่
ตะวันแดง
ไปกันเล
ไปกันเลย
ย อุ้ยโรเซ่วันนี้เป๊ะมาก เดี๋ยวเราต้องดูตอนจบงานนะคะ ว่าจบงานแล้วจะเป็นยังไงเนาะ พร้อมมากเลยสำหรับวันนี้
Happy birthday ค่ะ เริ่มกันเลยค่ะสำหรับเกมนะคะตั้งแต่ ว้าวกดปุ๊บ กินปั๊บเลยค่ะ ว้าว9 แต้มค่ะ
สุขสันต์วันเกิดน้องอ๊อฟสุรพลหมอลำไอดอล ตัวจริงเสียงจริงนะคะ อยากฟังเพลงน้องร้องนี่ผู้กระเดือกนี่ยังอ่ะนะ เดี๋ยวเลยสิแกมาเด้อน้องอ๊อฟ เลยมาแห้ง FC เลยแหละนะคะ
Welcome welcome drink ค่ะ
สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ครับสุขสันต์วันเกิดเฮียปลื้มจากปอยเป็ดด้วยขอบคุณรางวัล1,000 บาทขอบคุณมากครับมีความสุขมากๆปังๆนะเฮีย Happy New Year
บรรยากาศตอนนี้นะคะกำลังดีเลยมาดูคนแรก มีความสุขไหมคะวันนี้
แน่นอน
โอเคไหนโอเคไหนล้มเหลวโอเค ไหนเป็นยังไงบ้างคะ ออกไหน
ตอนนี้ก็คือค่าใช้จ่ายบานปลายแต่ว่า ไม่เป็นไรกันอยู่ในช่วงแบบว่าไปคุมสถานการณ์ได้ ถ้าผู้ชายยิ้มให้เราทุกอย่างก็โอเค
กินค่ะ มาแล้ว ดอกเด้อ
เดี๋ยวฉันไม่เคยเห็นลูกชายกูเมาขนาดนี้ ฟุกโอเคไหมลูก ครั้งแรกเลยนะ
จริงก็ครั้งแรก
ฉันไม่เคยเห็นลูกชายเมาขนาดนี้เต่ามึงเอา
มึง
นี่
รูปหลังมันหน่อย
ทิชชู่
มึงรูปหลังมันหน่อย
ฟุกเดี๋ยว
มึงทำไมมันนอนอย่างเงี้ย
แม่จะมาฟุกก่อน
โอ้ยลูกเดี๋ยว
แม่หนูกินเหรอมันมาจากเถื่อ หนูไม่เคยเห็น
ครั้งแรกกูเห็นน้องเมา ครั้งแรกกูเห็นน้องเมา
ฟูโบเคมา
มันมอมเราทุกคนแต่วันนี้มันตายเอง
น้องเต็มที่
เอาอะไรเอาน้ำ
เอาไหน
กูว่ามึงต้องการลม ลมฟุกลม อย่าพะ
โจ้กูมันใหม่ก่อน
เช็ดปากเช็ดปากให้น้อง
มึงแล้วบอกฟุกตัวใหญ่มาก
ไม่มันตัวใหญ่เท่าหนูแต่ว่าหนูมันไม่ขึ้น
กูฝากเงินฝากโทรศัพท์ฝากกระเป๋าไว้กับพวกมึงดูสภาพมันตอนนี้นะ1 2 3
เย้ รีบเอาสูง เร็วๆออกจากลิฟต์ก่อน กูออกจากลิฟต์ก่อนตอนเนี้ย
โจ โจ กูจะเจ็บ กูรีบเตะไหมตอนนี้ โจ ไม่ โจตอนนี้หัวกูเตะไหม
ชนแรงมาก
รีบสาม
จับชนแรงมาก
มึงดูโอ้หัวกูเตะไหม รีบฉันแบบเนี้ย ฟุกลุกไป
กูก็ไม่เห็นมึงเมาขนาดนี้เนาะกูก็งง
แล้วเพื่อนมันไม่อยู่สักคน
เอาขาออกก่อนโจ มึงดูแลหัวกู
พี่รีบหนีบฉันเอง
ฉัน รีบหนีบ
รีบหนีบ
อย่ารีบหนีบ
รีบหนีบ
อย่ารีบหนีบเวอร์ ไม่เป็นไรทุกคนสู้
ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นขึ้นโทรหาแม่นะ
แม่เอามันขึ้นที่นอนก่อนอันดับแรก
มึงเอาน้องขึ้นเตียงก่อน
ไม่เอาค่ะเอาแค่แขนล่าง
อ้าวสิขึ้นแต่แขนสิขามาขึ้นที่
ใจเย็นๆ ไม่ไหวเมามากไม่ไหวแล้ว
นั่งรออยู่หมอชิดสองร้องให้ตาแดงรอแฟนก็เกิน เฮ้เฮ้เฮ้โชทิโชทัสทิทิทุกชิทิทุกทุก มุมเดิมมุมประจำ
มุมหน้าบ้านเนาะ
มุมประจำมุมประจำ มุมประจำ
โอ้โห
ขี้แมวอู้ขี้แมวเยอะมากระวังดีๆโอ้
โอเคเนาะ
คนที่ไม่โอเคคุณโอ้โหเจอแก้วเพียว500เจอแก้วเพียว1,000เจอแก้วเพียว500อยู่นั่นน่ะ ไปกับเจอกับเฮียต่อไหม
ไม่ไปแล้ว
มาเรานอนอยู่บ้านตอนนี้ เออไปเที่ยวมามากัน
อ๋อ